สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่ สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีของผอ.ฟ้านะครับวันนี้ทางช่องได้มาเยี่ยมเยียนผอ.ฟ้าผอ.ฟ้าบอกว่าจะให้ เดี๋ยวเราจะเอาพระชุดนี้นะครับที่ผอ.ฟ้า ไปจับพลังพุทธคุณ เพื่อให้ เอฟ ซี สบายใจ ว่ามีพุทธคุณหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะไปจับพลังพุทธคุณกับอาจารย์ เอ จับพลังพุทธคุณ อาจารย์นิรันดร์พร้อมทั้งกับตรวจสอบธาตุ กับตีแลบก่อสร้างอาจารย์บอย อาจารย์อลละอเพราะว่าผอ.ฟ้าบอกว่าอาจารย์โจ๊กกับผอ.อารามเขาตรวจสอบมาแล้วนะครับ ความสบายใจนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จสายวัง นี่นะครับ แล้วก็ผอ.ฟ้ามีพระ เท่าที่เล่าให้ฟังนะครับ สี่ร้อยหีบประมาณ ทั้งหีบพระสายบ้าน อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นหีบพระ ถ้าหีบแบบนี้นะครับผอ.บอกว่าเป็นหีบสายบ้าน แต่ถ้าเป็นหีบประดับอย่างนี้นะครับ เป็นหีบพระสายวัง นี่นะครับรูปลักษณ์พระในนี้ก็จะเป็นพระสายวังนะครับ นี่วันนี้ผอ.จะมอบพระให้เป็นที่ระลึก ใครเจอผมนี่ ไม่ต้องรอรับที่ผมนะครับคุณมารับแจกที่ผอ.
เออมารับที่นี่ได้เลย
เลย มารับที่นี่ได้เลยนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งนั่นนะครับ นี่ ตรงนี้โต๊ะที่เราคุ้นเคยกับผอ.นะครับว่า
ค่ะ
ผอ.ก็จะมาออกคลิปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใครที่มาตรงนี้ก็จะ ถูกเชิญมาออกคลิปตรงนี้นะครับ นี่ นี่เดี๋ยวผอ.จะให้พระไปเป็นที่ระลึก
ใช่ค่ะ
เราก็จะบันทึกไว้นะครับว่าให้ไปแบบนี้แล้วเราไปจับพลังแบบไหนนะครับเพื่อที่จะให้ตรงตรงปกผอ.
ค่ะ
ทุกพิมพ์แจกไปหมดแล้วทุกพิมพ์ทุกเนื้อ
ทุกทุกหีบค่ะทุกหีบเรา
ทุกพิมพ์ทุกเนื้อหีบทุกหีบ
ใช่ค่ะเราแจกไปหมดนะคะ
ครับ
แจกไปหมดทุกหีบทุกพิมพ์ เนี่ยอย่างเนี้ย เป็นเนื้อเทียนชัย
อันนี้เป็นเทือกเทียนชัย พอก่อนแจกหรือก่อนอะไรนี่ผอจะส่องให้ดูก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
คือการที่ผอส่องพระส่องให้ดูก่อนนะครับ
ค่ะ
เพื่อความสบายใจของผู้รับ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องมา ไม่ต้องมา
ถูก
ได้ไม่เป็นปัญหากันต่อกัน
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะ
คือถ้า
คือคนจะหาพระแท้คนต้องแท้ก่อนค่ะ
ครับต้องต้องกล้าพิสูจน์ให้ดูก่อนนะครับ
ใช่
พระแจกที่นี่นะครับเขาขึ้นกล้องพิสูจน์ให้ทุกองค์ให้ดู
ใช่ค่ะ
คือ ไม่ได้ทุกองค์นะครับประมาณประมาณนะครับก็จะเอาทุกกลุ่ม
ค่ะ
ทุกกลุ่มที่ที่ที่พบในหีบนะครับ
ค่ะ แล้วก็ ขอกล่องตลับพระหน่อยลูก
ผอ
เร็วๆเอาก้างปลาใส่ตลับมาหลากหลายพิมพ์อ่ะ
เอาก้างปลาหน่อยนะ ไม่เดี๋ยวจะเอาก้างปลาไปตรวจเพราะก้างปลาเป็นประเด็น
เอาก้าง
ก้างปลาปลาเป็นประเด็น
ท่านอาจารย์โจ๊กไปตรวจรุ่นก้างปลามาแล้วนี่
ก็อาจารย์โจ๊กก็ตรวจแล้ว
เออตรวจแล้ว
แขวนได้สบายใจได้
อืม
ไม่หลังจากเขาโจมตีก้างปลาผอก้างปลาผอได้รับความนิยมขึ้นไหม
นิยมขึ้น
ฮะ
นิยมขึ้น
ทำให้คนรู้จักสมเด็จหลังก้างปลาขึ้น
เพราะเพราะว่าคนก็เชื่อเราเขาไม่ได้ไปเชื่อเซียนหัวขวดบางคนหรอก
ครับ นี่ นี่
เออเธอทำให้เรียบร้อยกันหน่อยนะ เออเพราะว่า หลังก้างปลาให้ป้าแดงอยู่ไหนเรียกป้าแดงมาด้วย
นี่
ไปไหนเอ่ย
เราเราขอเป็นเรื่องเป็นราวนะครับขอไปเพื่อพิสูจน์นะครับ
อืม พี่มนเปิดไฟเนี้ยหน่อยกับไฟ
ผมยังเคยได้พระผอที่ พระเอาไปแจก ที่โคราช
พระเอาไปแจกแล้ว
พระเอาพระที่เขาได้พระผอไป
อ่า
เขาก็ไปมอบให้เป็นที่ระลึกญาติโยมอีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ก็ก็เราก็อ๋อเฮ้ย สบายใจ
อืมเอาไปตรวจยัง
เอาไปตรวจแล้ว ผมได้พระจากใครนะครับผมจะไปตรวจนะครับ
ครับ
เพื่อทางเจ้าของพระเขาก็ยินดีให้เราไปตรวจ
อืม
ที่ไหนก็ได้ ถ้าไม่ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องมา
ใช่ ใช่ถูกอันเนี้ยสำคัญ คือก่อนที่คนจะหาพระแท้คนต้องแท้ก่อนเธอไปเอาก้างปลารู้ไหมว่าก้างปลาอยู่ตรงไหนหีบก้างปลา เอาใส่ตลับเหล็กอะค่ะ คุณเธอจ๋า ให้ให้ป้าละมุดช่วยลูก พี่พัดพี่พัดเอาก้างปลามาหนึ่งตลับนะ หีบข้างบนนั่น คือถ้ามันเกิดว่าที่นี่ไม่แท้ไม่ต้องไปหาพระแท้ที่ไหน
ครับ
ใช่ไหม ของเราบริวารลูกหลานเจ้าหน้าที่หรือทุกคนใส่ทุกคน
ครับ ที่ผอทำไมเลือกเลือกเนื้อนี้แฝง
คะ
พระที่แฝงสมเด็จเนี่ยทำไมผอเลือกเนื้อนี้อ่ะโชคหน่อยโชว์หน่อยผอ
อ๋อทองลูกบวบแล้ว
อ่าทำไมใช้ทอง ทองดอกบวก
ก็เป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคล
ใช่
นี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดพิมพ์กลักไม่ขีด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่โชว์โชว์อย่างนั้นแหละครับพอ
อ่า
นี่นี่นะครับหลวงปู่วจ
วจ สองสี่ศูนย์แปด
ครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์กลักไม่ขีด
ใช่ค่ะ
ถ้ามีทองดอกบวบผมว่าคนต้องมีทองแท้
แน่นอน
ต้องมี
อันนี้ทองคำค่ะเนี่ย
ต้องมีทองคำ
เหรียญปู่กันปู่เอี่ยมคือทองคำนะคะเหรียญทองคำนะ
ครับ
นี่เบญจ แต่ใส่ได้ห้าองค์อีกองค์เลยเก็บนี่เป็นทองแท้ทองคำ
ครับ
ปู่กันปู่เอี่ยมเหรียญทองคำ พอมีหลายเหรียญค่ะเหรียญทองคำ ปู่ทวดปู่ทวดอ่ะก็มี
ครับ
ปู่ทวดแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มีประเด็นนะ
ครับ
ปู่ทวดที่มีเนื้อทองคำก็คือพาด พาดปากเท่านั้น
ครับ ผ่าปาก
ผ่าปากเออหรือเราเรียกกันว่าในตัวเราเราจะเรียกว่าเสือคาบดาบ
ครับ
จะเรียกว่าเสือคาบดาบ เราจะมี
พอครับมีคนได้พระไปแล้วขอคืนไหมส่งคืนไหม
มันก็มีมีแต่ว่าเราถือว่าคนเหล่านี้ตอบคำถามเราไว้ได้ก่อนอย่างเช่นคนที่บูชาไปแล้วบูชาด้วยความละโมบโลภมาก
ครับ
นะบูชาแบบนี้เราจะผิดปกติแล้วซึ่งเราจะตั้งคำถามแล้วมันจะมีประเภทคนที่บูชาจริงกับคนที่บูชาไม่จริง
ครับ ครับ ครับ
ไอ้พวกที่กลั่นแกล้งมันก็มีไอ้ข้อนี้ต้องระวังเลย
ครับ
คนไม่ได้รักเราทุกคนนะจำไว้ว่าคนไม่ได้รักเราทุกคนมิฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราคิดว่าเราทำถูกพระเราแท้แต่คนมันไม่แท้
ครับ
ใช่ไหมคนไม่แท้ มันก็ต้องย่อมแพ้ภัยตัวเองอันนี้คือข้อสำคัญมีน้อยค่ะจะมีเฉพาะคนที่มันไม่จริงอ่ะ ที่ที่มีประเด็นและมีปัญหาแต่น้อยมาก ส่วนมากก็ เป็นสมาชิกเก่าแก่ที่เขาเก็บอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ
อย่างเนี้ยเดี๋ยวผอ.จะให้
ครับ
เคอรี่แน่ๆเลยน้องใบเตยฮัลโหลค่ะ อ่ะคนคนส่งน้องใบเตยคุยหน่อยลูก อ่ะเดี๋ยวจะดูพระพิมพ์ต่างๆให้ไปเนาะ
ครับ พอส่องอธิบายเบื้องต้นให้ฟังหน่อยนี่เราจะดูมาดผอส่องพระให้ดูนะครับ
อืมจริงๆเวลาก็ไม่ค่อยมีนะเนี่ยวันนี้ก็เดี๋ยวพระอาจารย์ยังนั่งรออยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อันนั้นบันทึกเทปหรือว่า บันทึกเทปอยู่ใช่ไหมสามารถพักได้ใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่สามารถพักได้แต่ผมชอบเรียวๆอย่างนี้ครับผอจะพาไปหาหลวงพ่อก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลัวท่านจะกลับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวไปหาพระอาจารย์แป๊บนึง
โอเคสักครู่ครับ วันนี้นะครับผอฟ้าจะให้พระส่วนหนึ่งไปไปเป็น
ค่ะ
ที่ระลึกแล้วไปแจก เอฟ ซี ทั้งช่อง
อันนี้ให้เลือกมาให้ทุกพิมพ์เลยนะว่า
นี่อันนี้เป็นอะไรที่เลือกให้ผมเนี่ย
ก็เพื่อพิสูจน์ไงเพราะว่าการที่เขายิ่งแอนตี้หรือเขาไม่ยอมรับอันนั้นเรายิ่งต้องเผยแพร่มากเพื่อในการที่จะ
ครับ
ป้องกันในการที่ มีคนกลุ่มหนึ่งที่จะพยายามทำลายพระแท้โดยเฉพาะพระสายวัง
ครับ
ซึ่งมีการสร้างอยู่จริง
ครับ
แล้วก็พระสายวังอย่าลืมนะพุทธคุณสูงกว่าพระสายวัดนะ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงเรื่องพุทธคุณเนี่ยพระสายวังเนี่ย คนไม่ค่อยจะรู้จักและคนจะไม่ค่อยนิยม
ครับ
แต่เป็นที่บอกได้เลยว่าพุทธคุณเนี่ย ใครได้ครอบครอง
พุทธพุทธคุณแรง ราคาจับต้องได้
ถูก
บางองค์บางครั้งไม่ต้องซื้อขาย
ก็ได้ฟรี
ก็ได้ฟรี
เนี่ยเหมือนวันเนี้ย แล้วก็เพื่อจะให้ไปเผยแพร่ว่าจริงๆแล้วพระสมเด็จที่เป็นหลังก้างปลาเนี่ยถูกสร้างไว้จริงและก็มีอยู่จริง
ครับ
แล้วก็ภาพก็มีด้วยที่นี่นะคะ
นี่ผอ.ผอ.ให้ไปเกือบสิบพิมพ์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์
แต่ละพิมพ์อ่ะผอ.เดี๋ยวเดี๋ยวผอ.จะส่องให้ดูในสไตล์ผอ.ฟ้า
คือคือสไตล์ผอ.ฟ้าเนี่ยนะคะคือการที่เรามีพระและเราอยู่กับพระมากๆเนี่ยนะคะ
ครับ
เราจะคิดว่าในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างปกโพเนี่ยค่ะโพยี่สิบห้าหรือโพเนี่ยจะเป็นการสร้างปลุกเสกพิธีใหญ่นะคะพิธีหลวงโดยปกติโพเนี่ยก็คือโพเนี่ยเป็นโพพิเศษอยู่แล้วแหละ
ครับ อ่า นี่ผอ.ฟ้าก็จะใช้ตรงเนี้ยไลฟ์สด
ใช่ค่ะตรงนี้เลย
ไลฟ์สดแล้วทำคลิปบอก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ
เนี่ยเราดูเราดูก้างปลากลายเป็นฟอสซิลแล้ว
ครับ ครับ
เห็นไหม ซึ่ง
ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยปีขึ้นไป
ถูกแล้วก็อันนี้มันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดเนี่ยวัตถุโบราณโดยปกติเขา ถือว่าเป็นวัตถุโบราณอายุร้อยปีแต่เนี่ยพระสมเด็จอายุเกินร้อยห้าสิบกว่าปีซึ่งมันสามารถตรวจสอบได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยค่ะมันพิสูจน์ได้อะทำไมในการที่จะบอกว่าพระแท้พระปลอมทำไมไม่ขยายไม่อธิบายให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งที่คุณเอามาล้อเล่นกับก้างปลา นะหรือว่าลักษณะที่มาพูดดูถูกดูหมิ่น
อันนี้ก้างปลาที่เห็นนี่คือปูนซึมเข้าไปหมดแล้ว
ปือซึมหมดแล้วค่ะ
ซึมไปเข้าในก้างปลานะครับ
ใช่ค่ะดูได้เลยค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันหลอกกันไม่ได้มันไม่สามารถทำมาใหม่ได้ในลักษณะรูปแบบไปตามกาลเวลาเท่านั้น
ครับ ครับ
อ่าการเวลาเท่านั้น
คือถ้าสมพิสูจน์สมเด็จหลังก้างปลานะครับพิสูจน์ได้สองส่วนก็คือส่วนที่เป็นปูน
ใช่
กับกระดูกก้างปลา
กระดูกก้างปลาแล้วก็ส่วนที่เป็นปูนที่ซึมเข้าไป
ครับ ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยเนื้อหาผิวแล้วก็พระชุดของก้างปลาเนี่ยนะคะถือได้ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเนื้อผิวของเขาซึ่งใครเห็นก็จะรู้ว่านี่ไม่ใช่สายวัดธรรมดาเนี่ยผิว ในลักษณะของผิวสีแล้วก็รักที่ลงองค์อันนี้คือปกโพนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายพิมพ์ที่เมื่อกี้บอกว่าไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
ครับ ครับ
นะไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น
นี่หลังอันนี้พระชัย
ใช่
คือพิมพ์แบบนี้เนี่ย คือทำออกมาแล้วเนี่ยไปแจกให้คนฟรีคนยังมองหน้าเพราะว่าไม่มีไปตามตำรา
ไม่มีในตำราแต่เขาสร้างกันจริงในยุคนั้นซึ่งสร้างไม่ได้ให้สร้างให้ประชาชนทั่วไป
ถ้า ผมไปเจอดรเอท่านหนึ่งดรเอนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราทำของปลอมขาย เราต้องทำของปลอมที่ขายได้นะครับ
เออแล้วใครจะปลอมได้อะอย่างนี้แล้วใครจะปลอมเพื่ออะไรปลอมไม่เสียเงินเปล่าๆเหรอ
คือ ครับ
เออปลอมไม่ลงทุนแล้วไม่ได้ตังค์ใครจะทำอ่ะ
ครับ
อ่ะ
คือคือถ้าถ้าอ่ะเอ่อเอ่อพอดูองค์องค์ด้านหน้าหน่อย นี่ดูดูดูด้านหน้า
ค่ะ
มีพระอย่างเดียวยังพอขายได้
อืม
นี่นะครับ
คือถ้าเขาจะปลอมเขาจะไม่มาปลอมพระสายวังหรอก
ครับ
เออเพราะพระสายวังเนี่ยมัน
โดยตัวของเขาเนี่ยโดยตัวของพระเนี่ยยังขายไม่ได้อยู่
ถูกเพราะว่าสำคัญที่สุดเนี่ยพระสายวังเนี่ยเป็นการสร้าง
ครับ
โดยเฉพาะคนที่รู้จริงในการที่จะครอบครองแล้วก็พกพาแล้วพระสายวังจะเป็นการสร้างน้อยเนี่ยดูเด็กการสร้างเนี่ยช้างก็มีเมตตา
ครับ ครับ ครับ
ถามว่าสำคัญคือผิวของพระองค์พระในรูปแบบของรูปทรงขององค์พระหรือรูปลักษณะขององค์พระใครจะปลอม ใครจะปลอมปลอมแล้วมันได้อะไร
ครับ
ปลอมแล้วได้อะไรถามแค่นั้น นี่แหละพระสมเด็จโตสร้างปลุกเสก
อันนี้แค่อันนี้แค่เป็นเนื้อธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นประดับเพชรประดับพลอยยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีก
ใช่ ใช่ยิ่งยากก็ไปอีกนะคือสำคัญว่าในลักษณะของพระเนี่ยค่ะ มันทุกอย่างมันพูดแค่ปากเปล่าไม่ได้
ครับ
คือจริงๆแล้วทุกคนก็มีความรู้กันหมดแหละแต่ว่าความรู้ของแต่ละคนก็มาแชร์เพื่อพูดให้ผู้คน
ผอ. ผอ.นำพระสมเด็จหลังก้างปลาให้ผมไปพิสูจน์หลายพิมพ์เลยนะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ
เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระเนี่ยมัน เกี่ยวโยงถึงการเวลาแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าพลังของพระเนี่ยก็จะมีสำหรับคนที่พิสูจน์พุทธคุณในลักษณะของคนที่ศรัทธาด้วยนะพระแท้ที่ผอ.บอกว่าอยู่กับคนดีก็จะเกิดบารมี
นี่สมเด็จวัดระฆัง